คนทุกท่านกันด้วยนะตัวเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส EP5 กันเช่นเคยนะครับผม ซึ่งรหัสนี้ก็จะเป็นรหัสที่เกี่ยวกับออน บล็อกฟุตและผลเดียว ใครอยากได้รหัสก็มี ทีนี้ผมไม่ค่อยลงพิกัดแล้ว ไม่เลย ที่อะไรที่ไหนนะ ก็ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวนะครับทุกคน ไอ้5 ดาวที่มัน เครื่องของฝั่งนี่มันเป็น ก็ จะไม่ค่อยโหดนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดยอดไลค์ถึง10ไลค์ผมจะแจกรหัสอาของผมนะครับ ซึ่งรหัสอาของผมนะครับจะเกี่ยวกับวันพันแมน ดิวโบท แล้วก็เลย คิงพีแต่ไม่ใช่แมปบอกฟุตแทนนะครับ ไม่ใช่แมปบอกฟุตนะครับ ก็จะ หดอยู่นิดนึงครับ ก็ จะแจกอ่านกับทุกคนก็ ไม่ได้นะครับ นี่นะครับใช้ผลบาเลีย สกิล วันนี้นะ ทุกคนซื้อสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี้นะครับ สติกเกอร์รูปนี้ครับ นี่ครับเอาไว้ใส่ชุดหน้านะครับ การสร้างบาเลียนี้ นี่ก็ ผมได้ผลบาเลียนี่คือผมไปเจอคนไทยแล้วได้ผลบาเลียมานะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้รหัสนี้ก็เอาไป เขาจะสู้กับผมนะเขาก็จะเป็นเลย ตาย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูพาไปดูคิงพีชนะครับคิงพีชก็อาจจะเวลน้อยนะครับแต่ ก็มีผลฟินิกส์นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไม่ได้แล้ว รหัสนี้ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ นะครับผมรหัสนี้ก็ ไม่เล่นนานเท่าไหร่นะครับ เพราะรหัสนี้ผมไม่ค่อยจะเล่นนะครับ คลิปนี้อาจจะมีความยาวเยอะนิดนึงนะครับ ซึ่งรหัสนี้เป็นรหัสที่ผม มี จริงๆรหัสนี้ผมเคยมีนารูโตะ5ดาวด้วยแต่ผมเอาไปฟีดกับลูฟี่เกียร์4ไง มันก็เลยหายไปเลย ตลอดกาล แล้วผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยดีกว่าว่ารหัสนี้โหดแค่ไหนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่อัดคลิปนาน จนลืมไปเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรหัสนะว่ารหัสอะไร โอเคจบแค่นี้เหรอครับ ทุกคน บาย